ตัวนี้หมอก มันพัดเข้ามาในนี้เลยนะ
ควันครับ
ควันเหรอเนี่ย
ชาวบ้านเผาป่าครับ
<laughs> เผาป่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องอยู่แล้ว อ่า วันนี้ข้าจะคุยให้ฟังเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันทำให้ มันอยู่กับเราแต่เราไม่ค่อยจะ พินิจพิจารณามัน ธรรมชาติแห่งธรรมเนี่ย มัน มันต้องพินิจพิจารณานะ ถ้าเราไม่พิจารณาพินิจพิจารณามันก็จะกลายเป็น เราอยู่ไปวันๆอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป ในพุทธวิถีเนี่ย หลักๆเลยเบื้องต้นคือการพินิจพิจารณา ดูนี่ควันอะไรทำไมควันเยอะอย่างนั้นอะแจ้
ใบตอง
ฮะ บางทีนั่งคุยนั่งคุยที่อื่นดีไหมตรงนี้มันทำอาหารเราไม่มีที่ซะด้วย แต่มันร้อน มันง่ายๆนั่ง รออาหารรอทานอาหารตรงนี้ครัวออกมานี่มาทานตรงนี้ อยู่อย่างง่ายๆ เมื่อกี้ว่าไงนะ
เรื่องเกี่ยวกับโพชฌงค์ครับ เรื่องเกี่ยวกับโพชฌงค์ครับ
การพินิจพิจารณาพุทธ
เรื่องเกี่ยวโพชฌงค์
<laughs>
เอ้ย
คือ
การพินิจพิจารณาธรรมตามพุทธวิถี
พุทธวิถีต้องดำเนินไปด้วยการพินิจพิจารณาครับ
อืม คือ มันมีคำถามมานะตอนแรกว่าจะคุยเรื่องโพชฌงค์ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไม่ได้คุยเดี๋ยวคุยทีเดียวเรื่องโพชฌงค์
ครับ
เราจะได้ไม่หลงกับสิ่งที่เขาว่ากันมาใช่ไหม ในพุทธวิถีเราเนี่ย เริ่มไม่ถูกเลยนะเมื่อกี้พอคุยเรื่องควัน ข้าเริ่มตรงไหนนะ
คือการพินิจพิจารณาสิ่ง ไม่งั้นเราก็จะจมแช่อยู่กับวันเวลา
เออช่างมันเถอะ คือชีวิตของเราเนี่ยนะมันมันใช้เวลาไม่ ไม่นานหรอก ในพุทธวิถีเนี่ยคือมันมันต้องพินิจพิจารณา คนที่ขาดการพินิจพิจารณาเนี่ยมันก็อยู่ไปตามวิถีจิตเดิมๆไม่ได้จมแช่อยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วก็ไม่มีการพัฒนา เรามี เรามีศักยภาพในความเป็นมนุษย์ในการคิดรู้สึกนึกคิด พระองค์เจ้าเนี่ย ท่านก็ออกมาจากมนุษย์ ออกมา เรียนรู้ นะฮะ สิ่งที่ท่านค้นพบคือหลักของอริยสัจ เบื้องต้นเลยอริยสัจ การรู้อริยสัจเนี่ย มันเป็นเป็นเบื้องต้นของการที่ก้าวไปสู่ ธรรมที่มันละเอียดสูงขึ้น นะฮะมันมีดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมตอนนี้ก็คล้ายๆกับอริสโตเติลอะไรเงี้ย ที่มองเห็น แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเราเอ๊ะมันมองเห็นอะไรก็แอปเปิลมันก็ตกลงมาธรรมดา แต่นั่นแหละไป ไปค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งมันดูเป็นธรรมดาที่ดูเป็นธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่าในยุคนั้น เขาไม่รู้จักว่า มันเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงลงมา ใช่ไหม คนมันก็เห็นอยู่แล้วแต่มันไม่คิดว่านั่นคือแรงโน้มถ่วงเข้าใจไหม แต่พอให้นิยามนี่คือแรงโน้มถ่วงที่มันตกมาได้เพราะเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกแต่คนเราก็ไม่เห็นมันตกธรรมดาโดยเราไม่ได้คิดอะไรเลยคือไม่มีการพินิจพิจารณา เราเลยมองไม่เห็นความจริงว่าไอ้ที่มันตกทำไมไม่ตกขึ้นไปสู่ดวงดาว หรือตกไปในฟากฟ้า เพราะว่าโลกมันกลมอย่างเงี้ยใช่ไหมตกมันตกไป สู่ส่วนอื่นสิแต่มันต้องตกมาอย่างเงี้ยถ้าที่ห้อยหัวอยู่เนี่ยเหมือนค้างคาวห้อยหัวอยู่ทำไมไม่ตก ประมาณนั้นโลกมันมันกลมอยู่เราห้อยหัวอยู่ แอปเปิลทำไมไม่ตกลงไปในอากาศทำไมถึงขึ้นมาข้างบน เราเคยมองเห็นไหมเราอยู่ที่เนี่ย เวลาดาวตกพุ่ง พุ่งจากพื้นดินขึ้นไปข้างบนเรามองเหมือนพุ่งจากพื้นดินเข้าไปข้างบนแต่จริงไม่หรอกมันเฉียดโลกจากฟากหนึ่งไปฟากหนึ่งแล้วดูตรงนี้เรายืนดูเราเลยดูเหมือนว่า ดาวตกมันพุ่งจากดินขึ้นไปบนท้องฟ้าแทนเราพอเราเห็นท้องจากท้องฟ้าพุ่งลงมาสู่โลกเราใช่ไหม มันมีมุมไง หลักหลักของอริยสัจก็เหมือนกันอ่ะมันก็คล้ายๆกับหลักของแรงโน้มถ่วงนั่นแหละ ในมุมมองที่เห็น มันไม่มีอะไรพิเศษหรอกท่าน หลักอริยสัจก็คือหลักเหตุหลักผล มันอยู่เบื้องหน้าเราแต่เราไม่เคยพินิจพิจารณา หลักอริยสัจคือหลักเหตุหลักผล พระหลวงเจ้าเนี่ยเข้าไปรู้จักหลักเหตุหลักผล ทุกข์นั้นเป็น ผล สมุทัยเป็นเหตุ นิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุ และทั้งมรรคและสมุทัยก็ต้องมีเหตุของมันเพราะมรรคและสมุทัยคือผลของเหตุเหมือนกันแล้วอะไรคือเหตุของมรรคอะไรคือเหตุของสมุทัย เราไม่ค่อยรู้ละ เราไม่ค่อยรู้ละเรารู้แต่ว่า อริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราจำแค่นี้แล้วก็เอามาพูดเปล่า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 แต่ลึกจากนั้นเราไม่รู้แล้วรู้อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้อย่าง โง่ๆรู้อย่างตันๆไม่ใช่รู้อย่างพุทธวิถี เข้าใจไหมฮะ หลักอริยสัจเนี่ย เราพูดให้มันยากเกินไป เราเข้าใจยาก หลักอริยสัจเนี่ยคือมันเป็นความจริง มันเป็นความจริงที่เหนือ เหนือของ กฎไตรลักษณ์นะ คำว่าอะไรคือกฎไตรลักษณ์กฎไตรลักษณ์ก็คือ เอ่อธรรมชาติที่มี อัตตา ธรรมชาติที่เป็นอัตตา อะไรที่เป็นอัตตาสิ่งนั้นย่อมเป็น อนัตตา ไตรลักษณ์เนี่ยมันเป็นกฎของ อัตตาอนัตตา เพราะฉะนั้นกฎของไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจังทุกขัง แล้วก็มีอนัตตามีสามตัว อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเราไม่รู้อนิจจังคืออะไรต้องมาแปลเป็นภาษาไทยอนิจจังคืออะไร
เหตุจัง
ความไม่แน่นอน ทุกขังก็คือ ความเสื่อมสลายไป แล้วเรามาใช้คำพูดนี้ สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นสามตัวใช่ไหม สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นสามตัวไอ้นี่มันเป็นกฎไตรลักษณ์ของเหล่าพราหมณ์ ฮินดูเขาว่านี่กฎไตรลักษณ์ของเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่ไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นหนึ่งส่วนตั้งอยู่หนึ่งส่วนดับไปหนึ่งส่วน ไอ้นี่มันคืออนิจจังกับทุกขังสองตัวท่านในหลักพุทธศาสนามันมี อนัตตาอนัตตาไปอยู่ตรงไหนล่ะ มันไม่ใช่ไตรลักษณ์แล้ว ใช่ไหม มันเป็นสี่แล้วเพราะงั้น สรรพสิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมันมีการตั้งอยู่เนี่ยตั้งอยู่นั่นคือเกิดขึ้นมันต้องตั้งอยู่ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมีการดับไปมีสองตัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่อ่ะดับไปเนี่ยมันเป็นอะไรนะมันเป็นอัตตาท่าน อัตตาจากอะไรล่ะอัตตาจากตัวท่านไง อัตตาจากตัวเรา ที่ไปให้ค่าสิ่งที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ แล้วดับไป จริงๆอ่ะมันไม่มีหรอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีแต่สิ่งที่เกิด ไปตามเหตุปัจจัยที่เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นแหละ เพราะงั้นนาทีเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดมาจากอะไร
ตา รูป
เกิดมาจากอัตตาเราพูดง่ายเพราะตาเราเห็นนาทีอันนั้นเป็นเรื่องของรูปอันนั้นแยกออกไปอีกถูกต้องไหมฮะ งั้นนาทีเกิดขึ้นมาเนี่ยนาทีคืออะไรอัตตา จริงๆนาทีไม่มี นาทีอยู่ตรงไหนอะอยู่ที่หนวดเหรอ อยู่ที่ขี้ฟันเหรออยู่ที่ขนจักแร้เหรอ
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ อยู่ที่ปอดอยู่ที่ม้าม ก็ไม่ใช่แต่เหตุปัจจัยที่ก่อร่างเนี่ยขึ้นมาแล้วเราเรียกไอ้รูปเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยด้วยว่าเป็นนาทีทำไมเราไม่เรียก ท่านเบนซ์นะ
มันขัดมันแย้งสัญญาครับ
ก็เพราะเราไปให้ค่าความหมายว่านี่คือนาทีไงคำว่าให้ค่าความหมายว่านาทีเนี่ยนั่นแหละคืออะไรอัตตา แต่จริงๆนาทีไม่มีหรอก ที่มีเกิดจาก อัตตาที่เราสมมุติขึ้นมาอัตตาก็คืออะไรสมมุติ แล้วคราวนี้เมื่อมีสมมุติ เราเพาะพันธุ์เม็ดพันธุ์แห่งสมมุติขึ้นมามันก็มีอะไรเป็นอุปทานคือยึดมั่นถือมั่นในสมมุตินั้นและมันยึดมั่นถือมั่นในอุปทานและสมมุตินี้มาอย่างยาวนานวันนี้มันมีคนถามมาไงว่า อุปทานที่เขาไปปรุงแต่งตัณหาเนี่ยมันมันเป็นยังไง มีถามมาสี่ห้าคน คืออุปทานเนี่ยมันที่เข้าไปปรุงแต่งตัณหาเนี่ย เพราะข้าคุยถึงเรื่องของ ของการยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมอุปทานที่เข้าไปปรุงแต่งตัณหามันก็หมายความว่าไอ้อุปทานนี่มันเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่มันเป็นนิสัยอุปนิสัย มันเป็นภพและชาติตัวหนึ่งที่มัน เอ่อ มันไปให้ความหมาย เด็กๆเนี่ย มีอุปทานไหมท่าน
มีครับ
เด็กๆมันมีอุปทานมาโดย โดยเชื้อชาติของมันโดยการเกิดของมันแต่เดิมๆอุปทานเนี่ยแต่อุปทานใหม่ที่ยังเลยเกิดที่เรียนรู้ใหม่อ่ะ มันมันยังไม่มีมันต้องเกิดการเรียนรู้ มันยังไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ แต่เมื่อเกิดการย้อมมองเห็นทุกวันมองเห็นทุกวันมองเห็นทุกวันเกิดความ ย้อมขึ้นมา มันก็เกิดอะไรสัญญาขึ้นมาว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ ตอนแรกก็เรียกเรียกไม่เป็นแต่ได้ได้รับการสอนได้รับการถ่ายทอดเห็นไหมมันก็ค่อยเพาะบ่มเพาะบ่มเพาะบ่มไอการเพาะบ่มตัวนี้ แล้วไปยึดไว้ แล้วจากมันไม่ได้ตัวนี้เขาเรียกว่าอุปทานอุปทานอาศัยอะไรรู้ไหม อาศัยความทะยานอยาก เขาเรียกว่าตัณหา ตัณหาเกิดตัณหาอาศัยอะไรท่านตัณหาอาศัยความรู้สึก ที่อาศัยการผัสสะผ่านทางตาหูลิ้นจมูกกายอะไร ส่วนมโนใจก็คือมันเอาตาหูลิ้นจมูกกายใจเนี่ยไปปรุงแต่ง แล้วก็ สาธยายออกมาคิดออกมาพูดออกมามันเป็นช่องทางอายตนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะไปอยู่กับความว่างเปล่าได้ คราวนี้เนี่ย เมื่อตัณหามันเกิดเนี่ยตัณหามันต้องเกิดเนี่ย มันต้องเกิดอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่ไปดับตัณหาได้ท่าน ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเราฝึกปฏิบัติเพื่อดับตัณหา อันนี้เป็นวลีของ นักพูด พูดไปอย่างนั้นแหละ ตัณหามันดับไม่ได้ ตัณหาเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของความทะยานอยาก ที่จะเข้าไปปรุงแต่งความรู้สึกนะท่าน ก็หมายความว่าไอ้ความรู้สึกเกิดจากอะไรต้องไปดูมันอีกคือมันเป็นหลักเหตุหลักผล มันมีหลักเหตุหลักผลนี่หลักอริยสัจมันหลักเหตุหลักผลงั้นตัณหาก็คืออะไรตัณหาคือ ผล ที่มันเกิดขึ้นมา เพื่อไปปรุงแต่ง เหตุของมันคือ ความรู้สึก เมื่อความรู้สึกเกิดตัณหาเกิดละ และในตัณหาเนี่ยมันมีอะไรมันมีอุปทานเนี่ย อุปทานตัวนี้แหละมันมีมีตัวยึดมั่นถือมั่น มาแต่ไหนแต่ไรทำไมถึงมันถึงมีก็เพราะมันมีอะไรอุปทานมาจากอะไรท่าน สัญญา อุปทานเกิดจากสัญญา สัญญานี่เกิดจากไงสัญญานี่มันเป็นอะไร สัญญาเนี่ย มันเป็นตัว ตัวอายตนะ ไม่ใช่ตัวอายตนะสัญญานี่คือเออมันก็เป็นตัวอายตนะเขาเรียกอายตนะธาตุ คือธาตุรู้ตัวนี้แหละที่มาแต่ด้านดั้งเดิมด้านต้นน่ะที่เราบอกว่าตัวล่องตัวรู้อะไรโอ้โหต้องขยายยาวเลยไอ้ตัวรู้นั้นคือกูรู้นั้นอัตตาทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่ ธาตุรู้หรืออย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราเป็นอย่างนี้ มันเป็นวิสัยของผู้ที่รู้ธาตุรู้หมายถึงว่ามันตีอวิชชาแตก มันถึงไปให้นิยามของความเป็นธาตุรู้ขึ้นมาได้ ของเราเนี่ยมันเป็นอัตตาที่รู้รู้ด้วยอัตตามันไม่รู้ด้วยธาตุรู้อะไรอย่างนั้นอย่างเราเข้าใจ เรามาอธิบายเรื่องธาตุรู้กันอีกก็ยาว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 ไกลเลยแหละ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ตัณหามันเกิดเนี่ยท่าน ตัณหาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ตัณหาก็เกิดมาจากสัญญาเหมือนกัน อุปทานก็เกิดมาจากสัญญาเหมือนกัน สัญญาเนี่ยมันอาศัยช่องทางการผ่าน ตาหูลิ้นจมูกกายใจที่มีรูปเนี่ยมาอย่างยาวนานมากแล้ว คราวนี้เด็กเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็มี มีตัณหาแล้วก็มีอุปทานมาแต่ต้นแล้ว พร้อมจะไปปรุงแต่งอะไรความรู้สึก เพราะเด็กร้องขึ้นมามันร้องขึ้นมาโดยมันยังไม่มีความหมายในรูปใหม่แต่ไม่ต้องร้องขึ้นมา เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันเกิด พอร้องเราใช้นมเข้าปากเออมันรู้ พอต่อไปก็ต้องร้องอีกเพื่อจะได้มีสิ่งนี้เข้ามาเห็นไหมมันสร้างขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เป็นภพ พอตัณหาเกิดไม่รู้ละพอรู้สึกหิวนมก็ มันรู้สึกขึ้นมาก็มีความทะยานอยากในสิ่งที่รู้สึกขึ้นมาก็ต้องร้องไห้พอร้องไห้ขึ้นมา ใช่ไหม นั่นแหละเพราะมันเป็นอะไรเป็นอุปทานยึดแล้วว่าต้องทำอย่างนี้มันถึงจะได้กินนม ทุกอย่างก็เป็นสเต็ปอย่างนี้หมดเพราะฉะนั้นเรามาในวิถีพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องมีการพินิจพิจารณา พินิจพิจารณาอะไรตัณหาเรา เราพินิจพิจารณามัน มันไม่ได้หรอก ตัณหาเราพินิจพิจารณามันไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่พินิจพิจารณามันไม่ได้คือตัณหาอ่ะมันต้องเกิดของมันมาแล้วคำว่าเกิดตัณหาคือ ถ้าละเอียดลงไปคือมันมันเป็นยังไงมันเป็น คืออยากไม่อยากชอบไม่ชอบเฉยเฉยอะไรนี่คือตัณหาหมดคราวนี้เราต้องมาพินิจพิจารณาอาการที่ตัณหามันเกิด ตัวตัณหาเองเราพิจารณามันไม่ได้เพราะว่ามันทำงานของมันอย่างนั้นแต่เราพิจารณาอาการที่เกิดจากตัณหาได้ เข้าใจไหมฮะเราพิจารณาอาการที่เกิดจากตัณหาได้โดยเหตุโดยผลโดยปัจจัย การพิจารณาตัณหานั่นแหละท่าน มันจะเป็นหนทางแห่งมรรค มันจะทุเลาเบาบางจางคายกับความทะยานอยากที่มันเกิด แต่ถ้าหากเราไม่พินิจพิจารณาตรงตัณหาคือพอผัสสะความรู้สึกทางตาหูลิ้นแล้ว ไม่เกิดการพินิจพิจารณาไอ้นั้นเขาเรียกว่าสมุทัยมันเป็นหนทางแห่ง แห่งการเวียนวนแห่งวัฏฏะ นี่คือหลักอริยสัจมันมีอยู่แค่นี้คือหลักเหตุหลักผล อริยสัจอยู่ตรงไหนของวงล้อปฏิจจสมุปบาทเล่า ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน เรารู้หลักวงล้อปฏิจจสมุปบาทด้วยการที่ท่องจำนั้นเขาไม่เรียกว่ารู้ปฏิจจสมุปบาทนะท่าน มันแค่ท่องจำวงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เป็นผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทเพราะงั้นคนที่จะรู้ปฏิจจสมุปบาทต้องตอบได้อริยสัจมันอยู่ตรงไหนของ วงล้อ ขันธ์ห้าอยู่ในตรงไหนของวงล้อ การปรุงแต่งเจตสิกอยู่ในตรงไหนของวงล้อ เห็นไหมฮะ มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราไปรู้แค่แบบ รวมๆเป็นก้อนๆเราไม่รู้ละเอียดเพราะเราไม่สามารถตีอวิชชาแตก ด้วยความที่เราตีพวกนี้ไม่แตกเราแค่รู้รู้อย่าง เขาเรียกว่ารู้อย่างไม่รอบรู้อย่างไม่แจ้ง เมื่อรู้อย่างไม่แจ้ง ท่านก็เป็นแค่คนมีหวานความรู้แต่ท่านไม่เคยรู้ความหวานเลย ท่านเป็นแค่ผู้หวานความรู้ ไม่ใช่ผู้ที่รู้ความหวาน ใช่ไหม เพราะงั้นแล้วเนี่ย พระองค์เจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้เรื่องอริยสัจ อริยสัจเนี่ยมันเหนือไตรลักษณ์มาหน่อยนึง คือคือเข้าใจว่าธรรมชาติของ เอ่อ ธรรมชาติของ ความถูกความผิดเนี่ย มันมีเหตุมีผลของมัน แต่หลักไตรลักษณ์เนี่ยไม่ไม่ต้องอาศัยเหตุผลท่าน ไตรลักษณ์ไม่อาศัยเหตุผลต้นไม้จะขึ้นมันก็ขึ้น เราก็รู้อย่างที่ มันก็รู้อย่าง อริสโตเติลรู้ว่า อ่าเหมือนคนทั้งหลายรู้ว่า แอปเปิลมันตกตกลงมาสู่พื้นเนี่ยมันก็รู้แค่นั้นก็มันตกลงมาสู่สู่พื้น แต่พอเข้าไปพิจารณามันรู้เหตุรู้ผลเฮ้ยที่มันตกลงมาสู่สู่พื้นเนี่ยมันอาศัยอะไรเป็นเหตุ เข้าใจไหมไอ้เนี่ยมัน มันเป็นเรื่องการรู้เหตุรู้ผล แต่นั้นเขาเรียกเขาเรียกว่ารู้เหตุรู้ผลทางอะไร ทางฟิสิกส์ มันยังมีการรู้เหตุรู้ผลทาง ชีวภาพ หรือพิชะหรือพืช นะครับ แต่มนุษย์ผู้มีปัญญามันไปรู้เหตุรู้ผลของอะไรอีก จิต จิตตสังขาร หรือว่าจิตตนิยามและไปรู้เหตุรู้ผลของ กรรมนิยาม หรือกรรมสังขาร แล้วก็ไปรู้เหตุรู้ผลของธรรมสังขารหรือธรรมนิยาม อีกสามตัวที่เราเข้าไปรู้มันนอกจากที่รู้เหตุรู้ผลของฟิสิกส์อย่างอริสโตเติลแล้วเห็นไหมนี่คือ พุทธวิถี มันจะรู้เหตุรู้ผลอีกห้าตัวแห่งธรรมชาติของมัน มันรู้แต่เล็กน้อยๆไปถึงรู้แบบมหภาค มันถึงจะเข้าใจว่าทุกอย่างนี่มันดำเนินมายังไง มันถึงเกิดหลักอริยสัจขึ้นมาหลักอริยสัจนี่คือหลักเหตุหลักผลแต่เป็นหลักเหตุหลักผลของการเกิดจากตัวเรา ที่อาศัยอายตนะคือตาหูลิ้นแล้วก็มองไปข้างนอก แล้วเราไปหยุดตรงไหน เราไปตัดตรงไหน ตัณหาเกิดมาแล้วตัดไม่ได้ท่านแต่พิจารณาได้เพื่อมันสงบลงทุเลาเบาบางจางคายนั่นแหละเขาเรียกหนทางแห่งมรรคาเกิดนิโรธะก็คือเกิดความสงบ แต่ถ้าหากเราไม่มีการ พัฒนาทางจิตสำนึกในการพิจารณา เราก็จะเดินทางด้วยเขาเรียกว่า ด้วยอำเภอตามอำเภอใจ ตัดสินด้วยตาที่เห็นตัดสินด้วยหูที่ยินตัดสินด้วย จมูกที่เห็นกลิ่นตัดสินด้วยลิ้นที่เห็นรสและตัดสินด้วยกายและตัดสินด้วยมโนที่มันปรุงออกมา โดยตัดสินด้วยเขาเรียกว่าการตัดสินด้วยอายตนะ ตัดสินด้วยสิ่งที่มองเห็น ไม่ได้ ตัดสินด้วยเหตุและผล เข้าใจไหมฮะ เมื่อเรา ต้องการจะก้าว หัวจิตหัวใจเราไปสู่ความเป็นอริยบุคคลเนี่ยมันต้องตัดสินด้วยเหตุและผล อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าต้องใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่คือถูกและผิด ถูกผิดคืออะไรท่าน อัตตา อัตตาก็คือ สภาวะของไตรลักษณ์ ที่มันอาศัยความถูกผิด เป็นที่ตั้ง มันเมื่อเราถูก คนอื่นผิด เราลืมไปว่าเขาก็ถูกในมุมของเขาเหมือนกันเห็นไหมฮะ เมื่อหากว่าเราเข้าหาเหตุหาผลทำไมเขา เขาถึงถูกเอ้ยทำไมเขาถึงผิดและยืนยันว่าถูกทั้งที่เรารู้ว่าเราถูก เนี่ยมันเริ่มหาเหตุหาผลพอเริ่มหาเหตุหาผลมันก็ก้าวข้ามไปสู่เขตแดนแห่ง กฎของอริยสัจก็คือหาเหตุหาผล จนรู้เหตุรู้ผล มันถึงจะเข้าและแจ้งถึงความเป็นจริงได้ด้วยเหตุผลมันเหนืออะไรมันเหนือเหตุปัจจัยของไตรลักษณ์ นั้นอริยสัจนี่อยู่เหนือไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์อยู่เหนืออะไรรู้ไหม อยู่เหนือนามรูป นามรูปอยู่เหนือวิญญาณ วิญญาณอยู่เหนือ สังขารปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่งอยู่เหนืออวิชชาท่าน งง เพราะงั้นแล้วเนี่ยนะ เราเกิดมาแล้วเราบวชมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะต้องอยู่มากๆคือการพินิจพิจารณา ท่านถึงให้เรามองกาย การมองกายก็คือท่านจะเดินจะเหลียวจะคู้จะเหยียด จะกินจะขี้จะคลองจีวรจะทำงานจะให้อาหารสัตว์จะรดน้ำต้นไม้ ให้ท่านทำความรู้สึกกับกาย แต่ของเราเนี่ย เราไปเรียนรู้ข้างนอกข้างนอกรู้เท่าไหร่ก็ได้รู้ไม่มีวันหมดท่าน ข้างนอกหมายถึงอะไรสิ่งที่ตาเห็นรูป สิ่งที่หูเห็นเสียง เสียงมันหลากหลายรูปมันหลากหลายกลิ่นหลากหลายผัสสะร้อนอ่อนแข็งหลากหลายนี่คือข้างนอกหมด ท่านรู้ข้างนอกรู้เท่าไหร่ก็รู้ไม่จบ ท่านต้องหันมารู้เหตุของมันคือรู้ข้างใน ที่เป็นต้นเหตุแห่งการรู้ข้างนอก เมื่อท่านรู้ข้างนอก ท่านจะไม่มีวันเข้าใจโลก ท่านไปเรียนรู้ว่าต้นไม้ ต้นไม้มันไม่มี ที่มี เราไม่รู้ว่าเหตุมันคืออะไร ถ้าเราถามท่านรู้จักต้นไม้ไหมทุกคนตอบรู้จัก ต้นไม้ไหนเราเรียกต้นไม้เราก็ชี้ไปตรงนั้นถูกต้องไหมนี่คือการเรียนรู้นอก ซึ่งใครก็ชี้ได้เพราะทุกคนย่อมมองต้นไม้เป็นต้นไม้ มองท้องฟ้าเป็นท้องฟ้า มองปลาเป็นปลามันก็เหมือนกับนกที่บินไปตามท้องฟ้ามองไม่เห็นฟ้า ปลาที่ว่ายในน้ำมองไม่เห็นน้ำหนอนที่กำลังกินขี้อยู่ก็มองไม่เห็นขี้เหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็น แต่ในพุทธวิถีมันมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นก็เหมือนไหนล่ะต้นไม้ กิ่งเหรอใบเหรอ เปลือกเหรอกับพีเหรอรากเหรอก็ไม่ใช่ แสดงว่าต้นไม้ก็คือ สมมุติที่ใช้เรียกกิ่งใบทั้งหมดเลย เห็นไหมไอ้ทั้งหมดนั้นเราใช้แทนคำว่าต้นไม้ต้นไม้คืออะไรสมมุติจริงๆต้นไม้ไม่มีที่มีคือสมมุตินี่คืออัตตาหลักอนัตตาเนี่ยง่ายๆแค่นี้ มันมีได้โดยสมมุติไม่ใช่มันมีได้เพราะมันมี เราเรียนรู้จนถึงหลักของที่สุดแล้วจนถึงหลักของอะตอม เป็นหลักของอะตอม มันถ่ายทอดไปถึงอะตอม เห็นไหม จากชีวะจากพิชะ กลายไปเป็นหลักของฟิสิกส์ที่อยู่เหลืออยู่อะตอม โครงสร้างแล้วไหนอะตอมล่ะโปรตอนเหรอนิวตรอนเหรอโฟตอนเหรอ หรืออิเล็กตรอนที่หลุดออกจากวงขั้วโคจร อันนั้นคือโครงสร้างของอะตอมแม้แต่อะตอมก็ไม่มีที่มีเกิดจากโครงสร้างมัน เห็นไหม ต้นไม้ที่มีก็เกิดจากใบ เห็นไหมพอเราไล่ถึงระดับจุลภาคมันก็ไม่มี แต่เราพอฝึกปฏิบัติและทบทวนพิจารณาแบบนี้ว่ามันไม่มีเราเสือกไปอยู่กับสิ่งที่มันไม่มีไงเราเลยดูว่าต้นไม้มันไม่มีคนไม่มี สรรพสิ่งอย่างไม่มีทุกอย่างว่างเปล่าไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าโง่ไง ไอ้นั้นเขาเรียกว่ารู้นอกท่านท่านรู้นอกท่านอาศัยการรู้นอกและอยู่กับด้วยความรู้นอกอย่างเงี้ยท่านตายเปล่าเพราะว่าท่านสร้างธรรมชาติขึ้นมารู้นอกต่างหากมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่มันมีในการ ดำเนิน ธรรมชาติตัวจริงของท่านคืออะไรธรรมชาติตัวจริงของท่านก็คือ ท่านรู้ว่าต้นไม้มันมีเกิดจากอะไรเกิดจากตาท่านมีท่านต้องมาเรียนรู้เหตุของมัน นี่คือการรู้ใน ท่านต้องมารู้ใน เรียนรู้ในอ่ะ เพราะงั้นต้นไม้มี มันจะมีไม่มีท่านรู้สึกนึกคิดพิจารณา อะไรแล้วแต่ มันก็เป็นการรู้นอกหมดเลย ท่านถึงบอกว่ารู้นอกมันเป็นสมุทัยนะท่าน ท่านต้องรู้ในมันถึงเป็นหนทางแห่งการดับก็คือรู้ในเป็นมรรคเคยได้ยินคำนี้ไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วเอาคำนี้ออกมามาเพื่อเป็นสโลกคำแต่ไม่รู้เข้าใจความหมายมันรู้นอกเป็นสมุทัยแน่นอน รู้ในเป็นมรรครู้นอกก็คือเรารู้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ ตราบใดยังมีตาอยู่รูปก็ยังคงอยู่ และท่านบอกว่าพอรู้นอกหมดแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีสาระมันว่างเปล่า และท่านไม่เห็นเลยว่าต้นไม้มันยังอยู่ รูปมันยังอยู่เสียงมันยังอยู่กลิ่นยังอยู่รสยังอยู่เพราะท่านมัวแต่รู้นอกท่านต้องหันมารู้ใน เข้าใจไหมเมื่อท่านรู้ในท่านจึงเห็นชัดว่าเหตุแห่งการรู้นอกก็คือรู้ในรู้ในก็คือ ท่านมีตา ถึงได้เห็นรูปถึงเห็นต้นไม้ท่านมีหูถึงได้เห็นเสียง แล้วรู้ลึกกว่านั้นนะพอรู้ตรงนี้จบแล้วไอ้รู้ว่า ทุกอย่างเกิดจากอายตนะคือตาหูลิ้นจมูกใจกาย กายใจอะไรเราเนี่ย พอท่านรู้เต็มแล้วท่านจะรู้สึกว่าไอ้ที่รู้ในนั่นคือรู้นอกอีกมันมีในกว่านั้น พอเข้าไปรู้อีกมันมีในกว่านั้นมีในกว่านั้นมีในกว่านั้นมันจะวนรอบกันเข้ามาจนถึงมองมองข้างนอก ที่มันเกิดนั่นแหละเราถึงได้รู้ชัด เขาเรียกแจ้งแทงตลอดสาย เมื่อแจ้งแทงตลอดสายท่านก็ยืนอยู่บนโลกนี้อย่างอิสระ มันไม่ได้เป็นตามสมมุติ มันไม่ได้อยู่อย่างสมมุติ ที่เขาเรียกว่าอยู่อย่างกิริยาจิตเข้าใจไหมจิตมันเป็นยังไงเขารู้ท่านก็อยู่อย่างกิริยาจิตเขาเรียกเป็นผู้ที่พ้นแล้วเสียจากทุกข์ ไม่ใช่มานั่งฟังแล้วคิดกันแล้วว่าฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ฉันรู้นั่นฉันรู้นี่ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ท่านรู้นอกอ่ะ ท่านไม่รู้ในเหตุมันเป็นยังไงพอท่านรู้ในแล้วท่านจะวางจิตยังไงท่านเลือกยังไงอย่างนี้สำคัญมากและต้องทำให้มันยืนยันกับจิตใจเรา มันถึงจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่านิรทุกข์คือพ้นไปจากทุกข์จริงๆทั้งที่ทุกข์มันก็มี ฝนมันตกลงมาเราสร้างร่มขึ้นมาไม่ได้ให้ฝนมันหยุดตกเราสร้างร่มก็คือเราปฏิบัติขึ้นมากับ ทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะอยู่กับมันได้ ด้วยตัวเราเอง โอเคขอสาธุคุณวันนี้ อิทังบุญญาพลังผลบุญใดท่านหลายร่วมก็ทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นวาระปัจจัยท่านหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสจันไลวินาสันตุ ขอเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษยสมบัติส่วนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็นใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่จะไม่คลาย จนกว่าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทั้งสิ้น เรื่องพวกนี้เนี่ย